ไอ้เลขกี่ชั่วโมงสิบเจ็ด
พอทุกแค่ชั่วโมงหนึ่ง
ไอ้พ่อมีไหนเมื่อหานกับไอ้เล็ก พ่อบรรทุกแก๊สอะเทพนมกูอะ เอ็กอาร์ น่ะ เอ็กอาร์ สองสามศูนย์เจ้าป่าเพราะว่า
มาเถอะนะ
โอ้กูนั่งรอทำไมเจ้าอะ
เออ มาล่างอยู่ไหนฮะเดี๋ยวก่อน
ห้องน้ำ
เดี๋ยวก่อนดีกว่า
มึงว่ามึงว่าไหนเอาทำไมขำ มึงว่ามันมันจะเลยบ่อขยะยังอ๋อ
เลยมาละแต่ว่าน่าจะ
เนื้อแรกก่อฮะ ใช่ไหม
เป็นไปได้
เนื้อแรกอะเนื้อแรกอะ
เป็นไปได้
เนาะ
เพราะเนินแรกมันเป็นการชิงกันมัน บางคนก็มดก็มดทันเลยนะ
เออแม่น
แล้วฉันใต้บดี
เออบดีนี่มันอ้าวบดีสตาร์บดีสตาร์บได้มั้งอืม เปิดเปิดนะเปิดปลายดอยเปิดเปิดนะ
มันไปจู
เอาละครับผม แค่พนมเราจะไปเจอกันที่หน้าของคนโอเคอ่ะ
เทพร้อนอย่างดีอ่ะ
สัญญาสัญญา ไปให้ถึงเจอกัน
หกโมงอะ
ถ้าบอกไปเผารถขว้าง
หกโมง
ตอนนี้นะครับเราจะทำการเปลี่ยนย้ายจุดนะครับไอ้พจน์ตายแน่ มาอยู่เนินนี้นะครับผม เออนั่นนะไอ้พจน์ตายแน่ นี่นะครับไอ้พจน์ตายแน่ นี่นะครับไอ้พจน์ตายแน่
เทพโพส
มาแล้ว จ่าเบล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 ไปไปเลยไปเร็ว เรียบร้อยครับจ่าเบลเรียบร้อยครับจ่าเบลเรียบร้อยแล้ว จ่าเบลลงมาจับ โอ้เรียบร้อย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  เปิดรอบตัดเรียบร้อย เดี๋ยวได้
ไม่ได้ก็จ้าบอกเลยอาจารย์ห้า
เนี่ย ไอ้พดไอ้พดตายแน่
กลัว
ตัวคิดว่าพ่อโปรตุเกสจะมาถึงเนื้อเนี่ย
น่าจะมีความพยายามมาอยู่
เอ๊ะ ถามวันนี้ดีกว่ามาถึงก็
มือ
เอ๊ะ
มันกลัวไอ้ข้ออ้างมันข้ออ้างอะไรแล้วใช้ใต้บดี
เขา ได้สตาร์อ่าได้สตาร์มาดี
ข้ออ้างตั้งแต่คืนละ
ขอด้วยป่ะ ฮะ โอ้ โอวาแป้มามีแล้วจ้ามือกับไปย่างไปย่างจะมาทำคอนเทนต์
ละโอ้ถึงตั้งบน
ก็แกสัญญากับผมแล้วว่าแกจะมาหาผม อ่าแล้วผมก็บอกว่าไอโอผมจะอยู่รอพี่ เพราะว่าเขาต้องทำคอนเทนต์อันยิ่งใหญ่อะไร โอวาแปะ
เดี๋ยวขึ้นไปดูเอกเถอะบนนั้น
เออเออครับครับปางเปื้อนผมนะครับเนอะสำหรับเทพนมนะครับ อ่าเป็นตัวแทนของทางทีมงานเมืองพาเอนดูโรนะครับเพราะว่า ปั้นปั้นตัวตึงที่สุดแล้วเนาะในเมืองพา
ตัวตึงครับตัวตึงครับ
ขี่เก่งที่สุดในเมืองพาแล้ว
แต่ข้ออ้างเยอะไปหน่อย
เออ แต่ว่าข้ออ้างมันเยอะไปหน่อย เดี๋ยวจะเพราะว่า
ข้าไปที่ พี จี สามนะครับ
คนบรรทุกเก็ตนะครับเพื่อนจะ ขี่ขึ้นก่อน มาแล้วครับรถรถบรรทุกแก๊สครับมา เฮ้ยมาแล้วไอ้บอสมาแล้วเดี๋ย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 วใจเย็นๆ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 เออใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
ตักตักเรียกไหนตักเรียกไหน
เปิดมาเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงนี่นะครับไอ้พอดตายแน่ไอ้พอดตายแน่ ไอ้พอดตายแน่ไอ้พอดฮีจะขึ้นเกียร์ยัง
ตักเรียกไหนตักเรียกตักเรียก
ฮีขึ้นเกียร์ยัง พร้อมยังพร้อมยัง ไอ้พอดตายแน่ไอ้พอดตายแน่
ตักเรียกไปไหน
มามีมามีตังเลี้ยงซื้ออย่างเดียวเปิดคันเร่งเปิดคันเร่งเกียร์สองเปิดคันเร่งเกียร์สองเปิดเลยไอ้
เดี๋ยวเขามาทำ
มามาคำมาคำมาคำมาเสียไปแล้วเปิดคันเร่งเร็ว ไอ้พอดตายแน่ครับไอ้พอดตายแน่ นี่ครับไอ้พอดตายแน่ครับ แพ้พนมไอ้พอดตายแน่ไอ้พอดตายแน่ เปิดคันเร่งเปิดคันเร่งไว้เปิดคันเร่งไว้ เปิดคันเร่งไว้ เทพนมครับ ไอ้พอดตายแน่
มันออกไหน มันถึงป้ายบนบนมังกรหมดเลยเหรอ
ตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว กูเนี่ยหน้าหิมะน่ะ มาบอยมายัง ไปแล้วครับบอยประตูเจ็ดครับ เฮ้ย
กุ้งอะไรกุ้งอะไรกุ้ง
แน่นอนแน่นอน
โอเค
เออย่ออย่างเดียว มาละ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 
แล้วละแล้วละ
โอ้หายแล้วใจแล้วว่ะ มาโอ้ขาเบอร์เว้ย เรียบร้อยครับ คาเนิน นี่คือบรรดาสายลุยนะครับก็ ท่านกำลังจะเข้าเส้นแล้วนะครับ โอ้เจียงดาวมาพบให้เราอ่ะสัวมาธรรมดาป่ะ
โอ้สุดยอด
แหมเนื้อเดียว แหมเนื้อเดียวเนาะงามอ่ะเนื้อเนี่ย
ทำงานถ้าคือให้มันออกขอได้ก่อน
ไปจีไปออกอย่างก็ไหนๆก็ไปแล้วก็ รอด มีใครมีโกโปบ้าง เออสู่เขารอดเปิ้ลปลายไอ้หันเออดังๆหัน สีเป็นลบอย่างโอ้ยเงี้ยนะ เออมีแล้วเว้ย ปวดหัว มีแล้วฮะว่าแห้งมีแล้ว ปีนะ เออ ทีมงานอย่างน่ะ ใหญ่สเตนเลสนะ ใช่ไหมครับ ใช่ทีมงานใหญ่สเตนเลสไหมครับ ผมผมผมถามคุณคุณตอบดิเซ่ ใช่ที่ ใช่ทีมงานใหญ่สเตนเลสหรือเปล่าครับ <laughs> โอ้มีละเออมีละเกณฑ์ หนังแล้วกัน
พักก่อนพักก่อน
อ่าครับโอ้สีเสื้อยีดให้แม่ละกา โอ้การเกียร์ก็มามีแล้ว ใหญ่น่ะ อ่ะนั่งกุ๊กงกนั่น
ลากออกข้างเลย
แน่ พ่ออย่างหัวเตกตังอะไร มันคือดีๆเนอะเอาละลอเนอะมันไปยกล้อเนอะ พี่เอาลงมาเอาลงมาดันไม่ดันไม่มันมันคือแบบแพ้หรอก อ่ะโอเคครับ อ้าวใครจะพร้อมจะดันอย่างยอกเลย ขึ้นเลาะขวาไว้ เรียบร้อย ขึ้นนะฮะมันจะมีตังแยกอ่ะบนอ่ะบนนั่นอ่ะ
หมดแล้วเนาะ
เรียละยอกไป ไปเลย เรียบร้อย <laughs> เต็มดอย